เดี๋ยวบรรยากาศในงานนะครับวันแรกนะครับ จากช่องอ้ำทีวีนะครับ นะไมโลอยู่ตรงนี้นะอันนี้ร้านของเล่นเด็กนะครับ คนเดินก็ยิ้มได้ยิ้มกล้องได้ไม่เป็นไรไม่ต้องหลบกล้อง
เปิดให้บริการกันแล้วตอนนี้นะ ถ้ายังไงนะครับผมก็เดินไปเรื่อยๆบริเวณงานนะครับผม นะ เป็นด้านตะกร้าตะแกรงกระมังแปรงซักผ้าช้อนตะเกียบ
ถ่ายเร็วนี้บ้างโอ้วันนี้คนเยอะวันแรกนะท่านผู้ชมนะคนเยอะมากครับ
เฟอร์นิเจอร์ต้นไม้ที่นอนนะครับที่นอนยางพารานะครับ3 ฟุต 6 ฟุต
ปีนี้มีเต็นท์รอบงานนะ นี่ อันนี้ขนมหวานนะคุณผู้ชม ขอพักแค่นี้ก่อน ไม่ไหวต้องคอแห้ง นี่คือร้านไก่ทอดนะครับท่านผู้ชม ไก่ทอดแหละไก่แซ่บซีด ฟังเบอร์มา วันแรกแล้ว นี่ขนมปังแม่ นะ นี่คือร้านพวกเสื้อนะครับท่านผู้ชมครับร้านพวกเสื้อนะ อย่าคิดอะไรมากนะ วันนี้ถ้าบนแห่เราไทยทำให้ดูแล้ว เดี๋ยวปีนี้ อลังการมาปีที่แล้ว ให้ดูชื่อร้านนะไม่พลาดนะครับให้ดูชื่อร้านอย่างเดียวเลย
ค่าแรง700ให้
ดังในแอป TikTok ให้ดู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  ตอนนี้ยินดีให้ดู ไม่รู้ว่ายินดีให้ดูเลยแหละ <laughs> ติดตลกแล้วตอนนี้ นี่นะโซนติดฟิล์มเอาไหมล่ะเรา
ยังวะหลังก็ได้
แล้วพอแบงก์โอ๊ตอ่ะ
จะไปซื้อไหนที่มีขายเหรอแบงค์
มีป่ะไม่รู้
มีป่ะ
นี่ ลำโพงเดี๋ยวว่า นี่
กูจะไม่มีตังค์หรอก
เนี่ยตอนนี้โอ๊ตอยากได้เนี่ยมีมาแล้วเนี่ย
ถามดิแล้วแบงค์มีป่ะ
มี power bank ไหมครับ
มีนี่ครับ
ไม่มี
สีขาวสีดำดิ
เอาสีไหน
เอา
สีไหน เท่าไหร่
25
อันนี้คือพอแบงค์นะ
5
เอา200
100เอา200
ให้ดูกับว่าชมก่อนนะ
ไม่ได้เล่นนึกก็ไม่ได้เล่น
แล้วแบบนั้นตัวอะไรถามราคาว่าเดี๋ยววันไหนมาซื้อครับ เดี๋ยววันไหนมาซื้อ
มาในงาน มาในงานไม่ได้เล่น
เอาละครับท่านผู้ชมดู กลับไปที่งานก่อนนะอันนี้หันกล้องดูนะ
เท่าไหร่
200
200เค้กขายยังไงโอ้เดี๋ยวมาซื้อเค้กหัวหลังก่อน
อย่าดูเคสก็ดูอ้าว
ยังออกไปเที่ยวกัน
ถ้าไม่ใช่ให้ชมดู
เดี๋ยววันหลังมาซื้อเนี่ยเอา
ติดตลกแล้วเรา
เดี๋ยวมาซื้อเค้ก
พร้อมกันเลย
เค้กยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยว
แหมแล้วปีนี้มีตัวอยากได้พอดีเลย
ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยเดี๋ยวมาติด กระจกด้วย
ทีนี้นะนี่นะของเต็มร้าน โอ้ได้ร้านนี้ เห็นพ่อค้ามาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวดูเขาติดเคสเท่าไหร่
ยิ้มได้ไม่เป็นไรออก YouTube
เดี๋ยว ติดเคสแต่รุ่นอะไรติดเคส เดี๋ยวซื้อเดี๋ยววันหลังซื้อก็ได้
โอ้โหกรุงเทพ
ซื้อวันหลังเคสไป
ไป
ซื้อนี่อย่างเดียวก่อนเอาแบงค์มึงก่อน
เดี๋ยวเราลำโพงมาหลังเนาะ
ไม่ได้
อันนี้คือ
ตังค์เงินก่อน เดี๋ยววันหลังจะติดเคส
นี่คือร้านลูกชิ้นนะลูกชิ้นอะไรนะ คารี ดองซีอิ๊วเกาหลี
อะไรอ่ะ ขาวอ่ะ
พ่อแม่บอกเอา
รู้มันรอ วันนั้นเสียดายดันไปเสียตั้ง150แม่งเย็บ
โง่
นี่
โอ้
เนี่ยเต็มจอวันหลังก่อน
นี่เดี๋ยวว่าจะเลี้ยง
หลังกลับ
อยากกินนะบอกนะ
เดินเที่ยว
อันนี้คือร้านแว่นตานะใครรถสายตาเอาได้เลย <laughs> คือได้
มึงจะใส่ไหม
แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะในช่วงนี้ บันทึกสดแล้วนะครับบันทึกเทปถ่ายทำนะ สมบัติจะจบสิ้นการถ่ายทำนะครับผม
ในตลาดนัดถูกไหมในงานนี้อ้ำ นะ
ก็ถูกดีเนาะ
ในงานถูกนะ200เอง
ถูกดี ยิ้มได้นะยิ้มใส่กล้องได้ไม่เป็นไร ร้านซูชิก็มา ปีนี้ จะครบ13 วันหรือเปล่าเผลอๆเราเดินแบบไม่มีถ่ายนะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกนะครับเราจะถ่ายอีกโซนหนึ่งนะ เราถ่ายโซนนี้โซนเดียวนะพรุ่งนี้เรามีถ่ายอีกโซนหนึ่งนะครับ วันนี้ถ่ายโซนนี้โซนเดียวก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีถ่ายอีกโซนหนึ่ง วันแรกนะครับวันแรก เอา น้ำเต้าปูปลาก็มาเอาไฮโลก็มาเอา โรตีสายไหมก็มีแม่เลย
ไหน
นี่ข้างๆแม่เนี่ย
ไหน
เอาวะล่ะเนี่ย เฮ้ยน้ำหอม นี่น้ำหอมไง นี่ไส้กรอก
ไม่เอาไม่ชอบ
เราให้ดูแค่โซนนี้โซนเดียวก่อนนะวันนี้เฉพาะวันนี้วันเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายอีกทำอีกโซนหนึ่งนะครับ ให้ดูอันนี้
ติดฟิล์ม50 บาท
เอาปะล่ะ
50เอง
เอาปะล่ะ
ติดคนละอัน ก็ติดก่อนพรุ่งนี้เอาป่ะ
โอเค เพราะ <laughs> คืนนี้ถ่ายอยู่
คืนนี้ก็ติด
วันนี้แม่ติดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเครื่องนี้นะ มันติดเครื่องนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เครื่องนี้
มีเมื่อไหร่
อันนี้คือร้านติดฟิล์มนะครับผู้ชม
เก็บในนี่ป่ะ
บอกก็ไม่เลยไม่เป็นไร <laughs> ยังไงก็ลงอยู่แล้วช่อง
เอาไอ้เนี่ยไอ้ติดไอ้เนี่ย
ฟิล์มจะมีเป็น กระจกเต็มจอตัวพรีเมียม100แล้วก็ไม่เต็มจอ50กระจก 150กระจก
เอาละครับ วันนี้เอาแค่โซนนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเดินสุดแล้วเราจะ
มันยังไง
ปิดกล้องแล้ว
เดิมเนี่ย100
ถ้าจะเจออีกทีระบบ ลำใหญ่ไหทองคำคืนแรกวันนี้
เป็นกระจกตัวพรีเมียมเลยมันจะไม่ใช่ตัวบาง
บอกว่าตัวจริงก็ยังสวยเลยนะลำใหญ่เนี่ย <laughs> และตัวนี้ก็ยังหล่อ
100
เอาหัว
ไม่ต้องแอบก็ได้กล้อง
เดี๋ยวก่อนยากไม่ไปก่อนเนี่ย
พามาถึงในร้านเอา YouTube ด้วยนะเนี่ย <laughs> เอามองไหม
ไปเดินไปไหนเดินกลับมา
ไม่เดินนะไม่เดิน เฮ้ย ได้ของโปรดแล้ว <laughs> อ่ะ ให้เห็นบรรยากาศไปเลยวันนี้เอาโซนนี้ก่อน ปีนี้ยังซ่องอยู่ช่องอัพทีวีเดี๋ยวปีหน้าเป็น channel เมื่อเช้าเราพาไปดูขบวนแห่หลวงพ่อแล้วนะครับ หลวงพ่อนี่โอ้โห ขบวนนี่เดิน เปรตมากครับปีนี้ วันนี้เอาแค่ โซนนี้ก่อน <coughs> อันนี้ก็อุปกรณ์หลบได้ ในนี้ก็อุปกรณ์ถ่ายเหมือนกันนะเนี่ย
นะครับ
อุปกรณ์ถ่ายอยู่รูปอย่างนี้มีอีก อันนี้สำหรับถ่ายหน้าเวที เก็บภาพไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เครื่องนี้แล้วซอยนี้ไม่ได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกโซนหนึ่ง ถ่ายโซนนี้ตรงเดียวแล้วพรุ่งนี้ถ่ายใหม่อีกโซนหนึ่งถ่ายทีละโซนวันละโซนพอ เดี๋ยวคลิปมันยาวเดี๋ยวลงกลับไปลงอีก
ร้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้ค่อยซื้อเพจ โอ้เหมือนกันเลยไป ที่ว่าเคยมี นี่นะโอ้โห ให้ดูความสวยงาม
ไอ้นี่อย่าลืมนะคนหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้มากแล้วพรุ่งนี้โซนนี้โอ้ไม่ได้ถ่ายพอดีไง
เออทีละคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้ถ่ายโซนนู้น
ของมึงได้อันนี้แล้ว
แม่
เออ
ทางโอ้ยังไม่ได้แตกไปไหนเลยเนี่ย
เออ
พรุ่งนี้ค่อยกิน
เออตามใจคนนี้ได้กินแล้วกูอิ่ม เดี๋ยวแป๊บนึง
ของกินบันเต
กูจะไปกระถิ่นอีก
แม่ กระถินนะไม่เท่าไหร่เนี่ยที่นี่บันเตวันกระถินนี่นะ
เออ
<laughs> ทำไมถึงโอ้ มีคนถ่ายให้ดูไง สามารถยิ้มได้ออกกล้องได้เลยนะ
เคสเนี้ย
เดี๋ยวพันเราจะเดินแล้ว
200ถ้าเอาอันเดียวครับ
นะ200
โอ้แม่พรุ่งนี้พามาร้านนี้นะ <laughs> ไม่ใช่จะเปลี่ยนในเครื่องนี้ด้วยไง
เปลี่ยนเลยมา อันเดียวเนี่ย
ไม่ถึงเคส
ฮะ
ไม่ถึงเคส ฟิล์มพรุ่งนี้ ไม่ถึงเครื่องนี้เนี่ยเปลี่ยนเคสไปแล้วขาดแล้วเนี่ยขาดแล้ว
เอาเลยไหมเคสอะมีอยู่
เนี่ยขาดแล้วเนี่ย
เอาไหม
ดูดิ ขาดแล้วเนี่ย <laughs> ซื้อแต่ปีที่แล้วขาดแล้วเนี่ย
เอาไหมมี
ไม่ต้องถามว่าซื้องานไหนนะงานนี้เนี่ยนมัสการหลวงพ่อเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยที่ซื้อไป แล้วจำไม่ได้แล้วซื้อร้านไหนไป <laughs> มันนาน นะครับในคลิปก็อาจจะมีคำหยาบเล็กๆน้อยๆคงไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะจบคลิป ไฮเต็นท์แล้วกัน ไฮซอย
เตรียมเข้ามาดิ
คน เดินเยอะแยะเลยคืนแรก เคยเดินแล้วคืนแรกก็เยอะแล้ว คนนะไม่ใช่หนอนนะถือที่ อันนี้มุก แม่ โอ้ให้ดูเคสอะเดี๋ยว <laughs> บอกเอาซื้อดิ
ทิ้ง ทิ้งไม่เอาไม่ต้องใส่ถุงมันนิ้ว อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
200นะครับ
วันนี้แม่ซื้อไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้โอซื้อมั่งนะ
เออเป็นของใหม่ได้ไหม
แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้โอซื้อมั่งนะ
เออ นะเอา
นี่มีไม้ด้วยนะครับผู้ชมเมื่อกี้ถ่ายให้ดูไปแล้ว เดี๋ยวเล่นตลกเยอะ <laughs> พอเล่นตลกเยอะเอาแล้ว เอาฮาผ่อนรู้สึกยิ้มอีกเอา ไม่ใช่แจ็คแบ็คโฮนะเฮ้ย แต่ปีนี้เอาฮาด้วยเอาไปท่านผู้ชมเดินต่อครับ คนเยอะแล้ว ก็จะสูงหน่อยนะ
ทำทีละคนทำหลายคนนี่ทำไม่ไหว พรุ่งนี้มันเพิ่งมาหลังเพิ่ง อันนั้นจะหมด แม่ง
เสื้อหมูเด้งก็มาเว้ยเฮ้ยหมูเด้งดังเลย ผมเริ่มคอแห้งแล้วตอนนี้ <laughs> พลาดจนคอแห้งเลย เฮ้ย ผมปวดโอ้ก็มาเอา ไว้วันหลังนะ วันนี้ยังไม่อยาก วันนี้พาให้ดูรอบเกือบรอบแล้วเดี๋ยวเราจะปิดกล้องแล้ว ให้ดูชื่อร้านทีเดียวพอมีท่า งานขนมเปี๊ยะเข้ามานะไข่เต็มๆเน้นๆ อันนี้โอ้โห อันนี้คือร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวนะ ปีนี้มีนะปีที่แล้วไม่มีตรงนี้ ปีที่แล้วไม่มีนะ
โอ้โหก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวกูถามว่าเต็มก็อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละอันนี้เรียกอะไรขนมจีน
ขนมจีน
ตก
ก๋วยเตี๋ยว เรือหมูน้ำตก
ปาดผักเต็ม
กะว่าจะไม่ให้กะว่าจะไม่ประกาศแล้วนะ
ปาดผักเต็ม เรือเตี๋ยวเป็ด
ให้ดูฮะให้ดูซื่ออย่างเดียวนะ ข้าวหลามก็มานะ ให้ดูชื่อ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ไม่ใช่หมู แคบหมูมาฮะแคบหมูน้ำลำไยปีนี้เป็นใบเตยนะ เราใกล้จะสิ้นแล้วนะสิ้นสุดขอบเต็นท์เราก็เลิกถ่ายแล้ว เดี๋ยวเจอถ่ายทำใหม่พรุ่งนี้ครับ รอบนี้เราขอใส่เป็น EP ดีกว่า EP ที่ 1นะครับเดี๋ยวเจอกันถ่ายทำใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ